นี้เป็นเรื่องของตำรวจค่ะ
อย่าบอกว่าเป็นตำรวจเก๊นะ
ตำรวจเก๊แล้วก็ซื้อเครื่องแบบมาค่ะรวมทั้งนี่ให้ดูก่อนค่ะว่าชุดแบบนี้ติดเข็มแบบนี้ยศอะไรคะคุณดีม
คือถ้าไปเดินตามท้องถนนแล้วไม่พูดไม่กล่าวไม่เป็นข่าวเราจะ ยกมือไหว้ทันทีสวัสดีครับท่านเจ้านายครับผม
อะไรอย่างนั้นเลยเพราะว่าติด
คือมาเต็มยศแล้วก็ทรงดีมาก
ค่ะ ทั้งผมทั้งชุดแล้วที่สำคัญติดยศพันตำรวจตรีเลยค่ะ
โหพันตำรวจตรีเลยเหรอ
เนี่ยแล้วไปรายงานตัวนะคะบอกสวัสดีครับท่านที่สน.ดินแดงผู้สื่อข่าวรายงานเลยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สน.ดินแดงนะคะจับกุมได้แล้วนะคะนายคำฝนกุลชาติอายุ30ปีค่ะซึ่งได้สวมเครื่องแบบตำรวจนะคะแล้วก็ติดยศพันตำรวจตรีด้วยเข้ามาแสดงตัวที่สน.ดินแดงนะคะก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งใหม่อ้างด้วยว่าเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 75ค่ะ
โอ้บอกรุ่นด้วย ว่าจะมารับตำแหน่งใหม่ด้วย
รองสารวัตรสอบสวนสน.ดินแดงนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นชายแต่งเครื่องแบบแล้วติดยศพันตำรวจตรีเข้ามามีชื่อว่าคำฝนกุลชาติเอ๊ะแปลกๆแจ้งว่ามารายงานตัวแล้วบอกเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่น75ก็เอะใจเพราะว่าอายุเท่านี้ไม่น่าจะติดยศพันตำรวจตรีได้เร็วขนาดนี้และที่สำคัญคือช่วงนี้เนี่ยไม่มีการรับตำแหน่งคือมีการแต่งตั้งรับตำแหน่งใหม่เนี่ยช่วงนี้ยังไม่มี
โอ้โห อ๋อ
นะคะก็เลย รายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบนะคะจนกระทั่งได้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่นะคะก็สอบถามเลยค่ะว่าไหนอยู่ตำรวจที่หน่วยไหนนะคะแล้วก็ชายคนนี้นะคะบอก ก็ไม่ตอบนะเงียบๆก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันขอตรวจบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจหน่อยนะคะนายคำฝนก็ไม่มีบัตรอะไรมาแสดงค่ะบอกแต่ว่าชื่อว่านายคำฝนจนกระทั่งเจ้าตัวนะคะก็ยอมรับสารภาพว่าไม่ได้เป็นตำรวจแต่อย่างใดค่ะแต่อยากเป็นตำรวจซื้อเครื่องแบบมานี่ขอโชว์สมรรถนะทางร่างกายค่ะวิดพื้นให้ดูเรียกว่าการทำอะไรเนี่ยที่
เหมือนเป็นการรับน้อง
โอ้โหนะคะ
โอ้นี่ให้ดูว่าผมเนี่ย
แข็งแรง
ผมจบมานะครับพี่ผมเตรียมมารับตำแหน่งใหม่ที่นี่
ค่ะโอ้โหเนี่ย
โอ้โหเป็นยังไง
ให้ดูแบบนี้เลยค่ะพอไปสอบถามคนที่รู้จักค่ะ
ครับ
กับนายคำฝนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วค่ะ เป็นคนรับจ้าง
คำฝนเป็นใครดีกว่าคำฝนเป็นใคร
วางระบบดับเพลิงให้กับบุคคลทั่วไป
อ๋อคำฝนเป็นคนที่วางงานระบบดับเพลิง
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตำรวจเลยค่ะ
ไม่ได้ไปจบจปร.ด้วย
ค่ะถามว่าพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่านายคำฝนเนี่ยปกติก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ
ครับ
ซึ่งนางสาวสุภาพรก็จะเป็นเหมือนน่าอาจจะเป็นแฟนหรือยังไงอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะมาประมาณแล้วก็เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวนะคะก็ไม่ค่อยจะมีพฤติกรรมที่ปกติเท่าไหร่นักนะคะ
อยู่ด้วยกันใช่ไหม ครับ
ชอบที่จะหลอกลวงคนอื่นเห็นบอกว่าไปซื้อเครื่องแบบเนี่ยที่เห็นนะคะมาจากใน เหมือนช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะที่หนึ่ง
อ๋อครับ
อยากเป็นตำรวจค่ะก็เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาแต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์แล้วก็ฝากแจ้งเตือนประชาชนนะคะว่าการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดกฎหมายไม่ควรกระทำตามหรือว่าไปเลียนแบบแต่งกายเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้โดยเด็ดขาดนะคะ
โอ้นี่ยังดีนะครับว่าไปเจอที่สถานีตำรวจนะครับถ้าไปเจอด้านนอกแล้วก็ไปแอบอ้างว่าเราเป็นตำรวจจะมาขอจับกุมตรวจค้นนู่นนี่นั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความเสียหายจะเกิดขึ้นมากกว่านี้นี่ก็ถือว่าเดชะบุญนะครับของคำฝนนะฮะก็เรียบร้อยติดคุกกันไปนะฮะที่สน.ดินแดงกันเลยนะครับผม
ค่ะ